สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกม 2 คู่สุดท้ายของนัดที่ 39 นะฮะประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน 2020 ก็เริ่มกันที่ Bristol City เปิดบ้านแพ้ให้กับ Sheffield Wednesday ไป 1-2 แล้วก็อีกคู่เป็นเจ้าป่า Nottingham Forest เปิดบ้านเอาชนะ Huddersfield Town ไป 3-1 นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับลีดยังนำไปจ่าฝูงที่ 74 คะแนน รองจ่าฝูงเป็นเวสต์บรอมมี 71 คะแนน ส่วน Nottingham Forest เมื่อคืนนี้ได้มาอีก 3 แต้ม ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 4 ของตารางฮะ มีอยู่ 64 คะแนน ก็ยังอยู่ในโซนที่จะลุ้นไปเตะเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในปีหน้าอยู่ ในขณะที่ Bristol City ที่แพ้ไปในวันนี้ครับยังอยู่ที่ 12 ของตารางมี 55 คะแนน แต่ก็ห่างจากโซนเพลย์ออฟแค่ 5 คะแนนเท่านั้นเองครับ ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกัน มาต่อกันที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 13 ของตารางตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 52 คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น 10 คะแนนด้วยกัน ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่แพ้ไปนะครับผมในคืนนี้ก็ยังอยู่ในโซนอันตรายครับ อันดับที่ 22 ตอนนี้มีอยู่ 42 คะแนน แต่ต้องบอกว่า โซนด้านล่างของเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโอ้โหคะแนนไล่บี้สูสีกันสุดๆไปเลยครับ ยังไม่ทิ้งกันครับ ยังมีโอกาสที่จะขยับหนีโซนตกชั้นกันได้ตลอดเวลาเลย ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดครับยังคงเป็นอเล็กซานดรามิโตวิชของฟูลแลมและก็โอลีวัตคินของเบรนท์ฟอร์ดที่ซัดไปคนละ 23 ประตู เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดต่อไปครับนัดที่ 40 ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มต้นกันที่คืนวันอังคารที่ 30 มิถุนายนก็จะมีมิลวอลพบสวอนซีบาสลีเจอแบ็กเบิร์นเรดดิ้งพบกับเบรนท์ฟอร์ดควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจอฟูลแลมคาร์ดิฟเจอชาลตันลีดเปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์แล้วก็วีแกนพบสโต๊กซิตี้คืนวันพุธที่ 1 กรกฎาคมฮะเปรสตันเจอดาร์บี้เคาน์ตี้เบอร์มิงแฮมพบฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฟอเรสต์เจอกับบริสตอลซิตี้เชฟเวนก็จะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสที่ 2 กรกฎาคมคู่สุดท้ายเป็นฮัลซิตี้เปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสเบอร์